แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม เมื่อวานนอยปกติเข้า แปดหก นะครับผมล่างบนครับ ตามต่อวันนี้วิ่งรูดสี่ครับผม ตัวเน้น สี่สิบ กับ สี่สิบสี่ นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานครับผม สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยปกติกับ VIP นะครับผม สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม เมื่อวาน รอบปกตินะครับผมออก สองแปดหก กับ แปดหก ครับผม ก็เข้าที่ แปดหก นะครับผมสองล่างบนนะครับผม เป็นสองตัวเด่นนะครับเข้าที่ แปดหก ล่างบนเป็นสองตัวเด่นนะครับผม แล้วก็รอบ VIP ศูนย์สองหนึ่ง กับ หนึ่งห้า รอบนี้ก็หลุดไปครับผม ก็เข้ารอบปกตินะครับผมสองตัวบนแปดหกสองตัวล่างแปดหกนะครับอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม น้อยปกติกับ VIP นะครับผม ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม วิ่งรูดเป็นสี่นะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้นะครับผมศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผม แต่เราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสี่ครับผมสี่ตัวศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่นะครับเราก็จะตัดสามตัวได้ศูนย์ ศูนย์ สี่ครับผม ศูนย์ ศูนย์ สี่กับศูนย์ สี่ สี่นะครับผม สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้นะครับผมสี่ศูนย์ครับ สี่สองครับผม สี่สองนี่ก็จะแปลงมาจากสี่สี่นะครับผมสี่สองตัวครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้ศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะแปลงเป็นศูนย์สองด้วยครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม สี่ตัวศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สามตัวศูนย์ ศูนย์ สี่กับศูนย์ สี่ สี่ครับผม วิ่งรูดสี่นะครับสี่ตัวศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สามตัวศูนย์ ศูนย์ สี่กับศูนย์ สี่ สี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ ประกันเป็น ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์สอง ครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ ประกันเป็น ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์สอง ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่ สี่ศูนย์ ครับผม สี่ศูนย์ กับ สี่สี่ นะครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ สี่ศูนย์ กับ สี่สี่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ